สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ มดดำเป็นอะไรปากเบี้ยวผิดปกติ เจ้าตัวเผยไปทำฟันมาแถมเครียดกับงานพักผ่อนน้อย จนเส้นประสาทอักเสบ เหมือนที่พลอยเฌอมาลย์เคยเป็น ทำเอาหลายคนตกใจและเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้นกับพิธีกรดังมดดำคชาภา หลังพบว่ารายการแฉเทปวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 มีคนสังเกตทำไมมดดำอ่านข่าวเหมือนปากเบี้ยวผิดปกติ ร้อนจนเพจของรายการแฉเข้ามาตอบว่าแม่มดไปทำฟันมาค่ะ ตอนที่ใส่อุปกรณ์รักษาฟัน และทำให้ปากแปลกๆนะคะ และสุขภาพแม่มดปกตินะคะ แค่รักษาฟันอยู่เลยทำให้ปากดูแปลกๆ ขณะที่มดดำได้โพสต์ข้อความได้ชี้แจงว่า ปากก็เบี้ยว ตาก็ตก ตอนแรกประมาทนึกว่ารักษารากฟันมา เอาเฮ้ย เกือบขิต โคตรสุด อดใจอีกวันรักษาสมดุล หมอฟันโคตรน่ารัก หาทางออกให้ไม่เกี่ยวกับทำฟัน เกี่ยวกับเครียดทำงานจนเส้นประสาทอักเสบหนักเลย ทั้งยังบอกในรายการข่าวใส่ไข่อีกว่า ตอนแรกคิดว่าทำฟัน ปรากฏไม่เกี่ยว มันเป็นแบบว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ เหมือนที่พลอยเฌอมาลย์เป็น เขาบอกว่าเป็นโรคหน้าเบี้ยวครึ่งซีก พี่เป็นตั้งแต่วันจันทร์ เขาบอกว่าเป็นความอ่อนแรงของกล้ามเนื้อ พักผ่อนน้อย ความเครียดสะสม มีผลมาจากเส้นประสาท เพราะนี่ไปหาหมอมา ตอนแรกคิดว่าไปทำฟันแล้วครบ มันไม่เกี่ยวเลย มันเกี่ยวกับเส้นประสาทเส้นที่ 7 มันก็จะเบี้ยวแบบนี้ ก่อนจะชี้หน้าตรงจุดที่เป็นให้ดูและบอกว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้ว เมื่อเช้าตื่นมาแปรงฟันน้ำลายออกมาแบบนี้เลย เพราะมัน control ไม่ได้ ตอนนั้นก็คิดว่าหรือเกี่ยวกับครอบฟันหมอ แต่หมอบอกว่าไม่เกี่ยวเลย ก็ไปหาหมอฟัน หมออะไรทุกอย่าง ไปฝังเข็มก็ดีขึ้นหน่อย แล้วไปหาหมอโรงพยาบาลอีก ก็ค่อยๆดีขึ้น หมอบอกว่าใช้เวลา 3 วัน หมอถามว่าหยุดงานได้ไหม เลยบอกว่าหมอปล่อยให้ตายดีกว่าให้หยุดงานมันหนักกว่า ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ